คำว่าไกล ภาษาจีนพูดว่ายังไง นั่นก็คือ远远มีความหมายแปลว่า ไกล ตัวอย่างการใช้เช่น超市离这里远吗ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ไกลจากที่นี่ไหม คำว่า超市แปลว่าซูเปอร์มาร์เก็ต离แปลว่าจาก这里แปลว่าที่นี่ ตรงนี้远吗แปลว่าไกลไหม离这里不远ไม่ไกลจากที่นี่我家很远บ้านฉันอยู่ไกลมาก ประโยคนี้ย่อมาจากคำว่า我家离这里很远นะคะคำว่า家แปลว่าบ้าน我家บ้านของฉันหรือว่าบ้านฉัน很แปลว่ามาก有梦不怕路远มีความฝันไม่กลัวหนทางที่ยาวไกล คำว่า有แปลว่ามี 梦แปลว่าฝันหรือว่าความฝัน 不怕ไม่กลัว ลู่แปลว่าทาง หนทาง ลู่เหยียนก็คือ หนทางที่ยาวไกล